ว่าคุณบอก มันบ่ลงเลย ลงได้เท่านั้นล่ะ เอาไม้ไปดามไว้ยามมันล้ม
หลังจากงานเทเมื่อวานนี้ เทพื้นเรียบร้อย วันนี้ก็เริ่มก่อฉาบ
ขอหัวนี่ดิ เดี๋ยวไปค้ำไปมันบดพุ่งมันสิโกรธมันเดี๋ยวมันสิตาย
ไม่พ่อต้องลบคมมันก่อนนะ
บ้านสวนหลังน้อย
อ๋อที่มันเจียเรียมันอ่อนน่ะบ่
ตรงนี้เป็นห้องน้ำ
คมตัวนี้ออก
มีหน้าต่างอยู่ตรงนี้
มันก็สิเจียออกนั่นจ้ะ
บอกแล้วก็ไม่ได้ทำ
เล็กๆ มีโซนเปียกโซนแห้ง
นี่ก็เป็นไปช่วงนี้เจียปาน
ตรงนี้เป็นห้องครัวเล็กๆ
เขาบอกว่าเอามาค้ำมาก่อนก็ได้มันบ่อยู่
พอทำกับข้าวได้ ตอนนี้กำลังทำ ถังบำบัดอยู่ ขั้นตอนนี้ยุ่งยากพอสมควร ปล่อยให้ช่างทำไป ด้านนอกก็ เริ่มฉาบแล้ว
มันจะเยี่ยมหรอบ่ เออมือแรกในการฉาบมันได้สองสามแผงนี่ล่ะมือสองจังได้หลาย
เหรอ
อ่า
วันแรกจะช้าหน่อยใช่ไหม
วันแรกจะช้าหน่อยเพราะว่าเราต้องเตรียมพื้นที่เตรียมอะไรหลายอย่างครับ
ใช่
ไม่ได้งานเต็มที่เท่าไหร่
วันสอง
เลื่อนตะเล็กตัดเอาเลยก็ได้ตัว
ฉลุยนี่เนียนแล้ว
เลื่อนตะเล็กที่ตัดเอา
ดูดิช่วงนี้สวยมากเลย ช่าง
เดี๋ยวให้
ถ้าได้เนียนๆอย่างนี้นะ
นะครับให้มันหมาด
โอ้โห
มันยังไม่เนียนนี่
แจ๋วมากเลยเนี่ย
มันหมาดยิ่งจะเนียนกว่านี้
มันยังไม่เนียนเลยนี่
เนี่ย ดูดิ
ยังไม่เนียนห่วย
เหมือน มันจะเป็นรอบแล้วเนี่ย
มันจะเป็นล็อกไปแล้วกำลังจะสวยขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
สวย ด้านนี้ยากหน่อย มันต้องสูง
มัดได้แล้วบ่ ก็บอกมันคือบ่ยัดได้แล้วนั่นน่ะ นั่นนั่น ที่เขาเด็กนี่คือบ่ยัดปูนเขาน่ะ ก็มันอืดพ่อ ในตลาดที่เขาไปก่อน พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาไปสลึบหน่อยสิเอาเจ้าไหม
ขนุนก็ดกมาก
เอาไปสลึบ
ออกลูกมาเรื่อยๆ กินไปแล้ว20 ลูก
จะลุกกินมึงว่ะ
ลองดูสิ
มีชุดทดแทนขึ้นมาเรื่อยๆ
น้ำไหนสิได้นะจ๊ะ
มาตั้งกำลังจะใส่ให้แล้วครับ รออยู่
นี่แหละฉาบเสร็จนี่แหละ ใส่หน้าต่างเลย
ฉาบเสร็จจะใส่หน้าต่างให้ เอาไอ้
นี่อยู่ข้างล่างนี่ก็มี ดกมาก
เดี๋ยวได้ชมเดี๋ยวได้ชม สวยไหม มัวแต่ไปยุ่งนำพ่อใหญ่หลาย
บ้านสวนวาริน บ้านสวนลังน้อย กุดเป่ง วารินชำราบ อุบลราชธานี สวัสดีครับ